สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะครับ จะมีขั้นตอนทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีหมูครับ เป็นหมูสันเนื้อสันคอ ไอ้นี่ผมหมักเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักกันนะครับ ว่าใส่อะไรบ้างทำยังไงให้หมูนุ่ม เรามาดูวิธีหมักหมูกันนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ช้อนหนึ่ง ซอสหอยครับ ประมาณ2ช้อนครับ พริกไทยนิดหน่อยครับ ใช้มือเลยครับ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับ จะทำให้หมูนุ่มนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำแข็งครับ ถ้าใครไม่มีน้ำแข็งก็ใช้เป็นน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นจัดๆ ใส่ไปเลย แล้วก็เราก็ขยำจนน้ำแข็งละลายครับ ก็แช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก15 นาที 20 นาทีครับ เรามาดูส่วนผสมที่เหลือนะครับ มีเส้นบะหมี่เหลืองครับ อันนี้จะใช้เป็น4ก้อนครับ มีปลาเส้นครับ ลูกชิ้นปลาเส้น ไส้กรอกลมควันครับ มันเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ด้วย ไข่4ฟองครับ มีกระเทียมสับครับ คะน้าครับ แครอทครับ น้ำตาลครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยครับ ซีอิ๊วดำครับ ก็มีพริกไทยนิดหนึ่งครับ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ครับ เรามาลวกผักกันก่อนนะครับ มาลวกคะน้ากันก่อน ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยคะน้าลงไปเลยครับ จะทำให้เวลาเราผัดแล้วผักมันจะสีสดสวยนะครับ มันจะเขียวสวยอยู่ มันจะไม่ดำครับ แล้วก็ตัก ใส่น้ำเย็นเลยนะครับ ตักใส่น้ำเย็นไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราจะมาลวกเส้นบะหมี่กันเลยนะครับ เส้นบะหมี่นี่บะหมี่เหลืองนี่เราไปล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำเอาแป้งที่เขาคลุกมาออกก่อน แล้วก็ตั้งน้ำร้อนให้เดือดครับ แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปครับ ลวกก็ประมาณนับ1 ถึง 10อะครับ แล้วก็ตักขึ้นครับ ทีนี้เส้นบะหมี่ที่เราขึ้นมาเราก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยครับ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะครับ เส้นบะหมี่มันจะได้ไม่ติดกันนะครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันครับ ใส่กระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ กระเทียมหอมก็ใส่หมูลงไปเลยครับ ผัดจนหมูเซ็ตตัวนะครับ ปลาเส้นนะครับตามด้วยไส้กรอกนะครับ เครื่องแน่นอีกแล้ววันนี้ ตามด้วยไข่ลงไปเลยนะครับ พี่คอยนวลอยู่ในสวน ลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยขาดเวลา นัดไว้ไม่ มา ที่เรือ ตา มาปูผ้ารอ พอไข่เซ็ตตัวก็ใส่เส้นลงไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยครับ ใส่แครอทลงไปเลยครับ แครอทนี้ผมชอบกรอบๆครับ ถ้าใครชอบสุกๆก็ใส่ไปก่อนนั้นได้ครับ น้ำตาลครับ พริกไทยครับ แล้วก็คะน้าเลยนะครับ คะน้าที่เราลวกไว้ครับ กระทะใหญ่อีกแล้ววันนี้ ชิมดูหน่อยนะครับ โอเคแล้วครับ นั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อยแม่มึงกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบายวันนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ไหนพ่อครัวทำอะไรกินครับ
วันนี้ผัด อะไรล่ะ
โอ้ มันเป็นผัดเส้นอันบะหมี่ด้วยเนี่ย
หมี่เหลืองผัดซีอิ๊ว
โอ้เส้นบะหมี่
พ่อครัวก็
ฮ้อนหลาย
ร้อนเหนื่อย
<laughs> หมี่เหลืองผัดซีอิ้วโอ้เส้นเป็นจะแซ่บคัก มาค่ะพี่น้องมากินผัดบะหมี่เหลืองผัดซีอิ้วนำกันเด้อค่ะเด้อมา
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
จัดเลย เดี๋ยวขอซิม
จัดจัดจัด
มังกรนะคะเด้อ ซิมมังกรเอ้ยเจอเมนูโปรดอย่างนี้จะเหลือเหรอเส้นเนี่ย
เมนูเส้นของโปรดอีกแล้ว
ว้ายมื้อนี้ น้ำหนักได้มากันแล้วครับขอชิมเส้นก่อนเด้อค่ะเด้อ
นักชิมมาอีกแล้วครับ
ฟินมาก
ไม่รู้นักชิมหรือนักอวย
ไม่ได้อวยเด้ เส้นนุ่ม นุ่มมากขอชิมหมูค่ะ
อื
หมูก็นุ่ม นี่อย่างอื่น
นุ่มเส้นนุ่มอีกเหลืออะไรอีกเอา
หมูนุ่มเส้นนุ่มอันนี้อีหยังนะพ่อใหญ่
อ้าวลูกชิ้นปลาเส้น
ลูกชิ้นปลาเส้น เข้าใจเนาะ อันนี้ก็แซ่บ
แซ่บอีก
กลมกล่อม มันแบบมันพอดีไปเบิดนะคะพี่น้องมันแบบไม่อยากอธิบายอ่ะมันคือมันสรุปแล้วมันคือมันนัวกลมกล่อม ผ่าน
ป้าลาว
ผ่านแล้ว
ไอ้ยะ
ผ่านจริงๆ
ป้านทุกวัน ป้านกันอยู่ คนทำกันอยู่ป้านทุกวัน
ก็เจ้าเฮ็ดแซ่บดีเนาะ
โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยป้านทุกวัน
เป็นเมนูทางเลือกเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ
ปกติกินแต่เส้นผัดอะไรนะเส้นง่ายนะ
เบื่อเส้นใหญ่ก็มากินเส้นบะหมี่บ้าง กินกับร้อนๆอย่างนี้กินกับเป๊ปซี่
มันล่ำตำลาวนะ
กินเป๊ปซี่ได้ยังเป๊ปซี่อ่ะ
นี่ มาถึงก็ตั้งนี้ไว้รอแล้วค่ะ มาอากาศร้อนๆกินผัดอันผัดบะหมี่เหลืองแล้วก็ตามด้วยเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ชื่นใจ
กิน ชื่นใจชื่นใจมากเลย จะลุยจริงๆแล้วนะ
เอา
มาค่ะ
เลยเลยครับ
ลุยแล้วลุยแล้ว
ชอบแบบไหนชอบแบบหวานแบบเค็มแบบไหนรสชาติ
ชอบถ้าดีให้ดีต้องเอาพริกป่นมาโรยอ่ะเหมือนผัดซีอิ๊วอ่ะได้ไหมได้ไหม
ได้
เป็นเมนูวันหยุดเลยนะ
วันไหนก็กินได้ กินได้หมดอะ
ว่ามันเจ้าเห็นอย่างกุกกักกุกกัก อร่อยมาก ไอ้กะหล่ำใส่ได้ไหมเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะเฮ็ดแบบเมนูฉุกเฉินอ่ะ
ได้ คืออะไรก็ใส่ได้หมดแหละผักกาดขาวก็ใส่ได้ ถ้าเรากินอ่ะเวลาทำกินอย่าไปยึดติด ตายตัว แล้วก็บางทีก็ดูของที่มีในตู้เย็นด้วยว่าเรามีอะไรผสมเก็บมาใส่อย่างเงี้ยอย่างไส้กรอกนี่แหละมันเหลือจากทอดจากอะไรกินก็
จังเจ้าเล็มอ่อนใส่กรอกมาใส่นะ
เอามาใส่มันก็ใส่ได้
นะ เติมรัวๆๆเลย
งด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  เรื่องกินขอให้บอก
เคยได้ยินบอกคนไงเขาบอกว่า กินเรื่องใหญ่ตายเรื่องกลางตลาดเรื่องเล็ก
อื้อหือ
นี่
อื้อหือ ชื่นใจเนาะ
โอ้ โอ้อิ่ม
โอ้โหเลอเลออื้อหือ
อิ่มค่ะพี่น้อง โอ้ อิ่มหลาย อิ่มหลาย
อื้อหือ
ว่าแม่นสิบ่เบิดก็เกือบเบิดค่ะ
อื้อหือ
ก้มหน้าก้มตาล่ำเอาล่ำเอาโอ้แซ่บ
ไหนเหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่หน่อยนึง <laughs> ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ
โอ้
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดถูกใจกดติดตามให้นำด้วยนะคะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณพ่อครัวคนเก่งเด้อ ทำให้กินทุกวัน
อืม
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง